นี่ก็ทลายใหญ่นะคะ
สวัสดีค่ะคุณธีระ
ดูดูดูอู้ตายละ อู้ใหญ่ นี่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 อู้
ดู ตามดูเลยดูมีหนามตายดูเลย
อุ้ยสวยมาก ไม่มีหนามแล้วคะ ปาล์มอะไรเนี่ยไม่มีหนามเลย อันนี้ผลผลิตของคุณธีระเอง
เดี๋ยวเธอถ่ายตอนที่เขาแทงอ่ะมันก็เห็น
อ๋อได้ได้ได้โอเคเนาะ
เธอถ่ายคลิปไปเลยเพราะว่ายกคนเดียวไม่ไหวต้องสองคน
เอา วันนี้วันที่
เห็นไหมมันยกคนเดียวไม่ไหว
วันนี้วันที่ 7นะคะ
สองคนช่วย
7 กุมภาพันธ์ 2563
เป็นผลมาจากการใช้ปุ๋ยนี่ฮะเนี่ย
เวลาประมาณบ่าย 2 โมงนะคะ
อืมโนโนโนต้องสองคน
ที่
ใช้สองคน
ณสวนของคุณธีระไส้ง่ายผอ.อุตุแต่ชอบตามสวนนะคะ
โอ้โห โอ้โหขนาดนั้นเลย
อ่ะมาดูการขนของเขา
อู้ทลายใหญ่ค่ะ
เป็นผลของช่วงฤดูที่ปาล์มน้อย
หนึ่งคนหนึ่งคนยกไม่ไหว ไหวไหมคะไหวไหม
อืมฮึแต่ว่าได้ขนาดนี้เนาะ
ปลายลาย
เอาไหวโอ้โหไหวโอ้โหต้องสองคนมั้งคะเนี่ย
ต้องยกถึงสองคนเลยเนาะ โอ้โห
อ้าว
โอ้โหทลายใหญ่มาก
ลูกใช้ได้เลยโอ้โหลูกใหญ่ค่ะ
ไม่มีหนามสังเกตไหมไม่มีหนาม
อืม ใช่ไม่ค่อยมีหนามเลย
โอ้โห
ไม่มีหนามเลย
เนาะ ทลายไม่ต่ำกว่า
สวยด้วย
ทั้งที่
30 โลเนาะปกติหนามจะเยอะเนาะแต่นี่ไม่ค่อยมีเนาะ
ใช่ไม่ค่อยมีหนามอันนี้ที่จริงผมขาดไปช่วงนึงนะ
โอ้ทลาย
มัวแต่ยุ่งอยู่
อือฮึ
ใหญ่มาก
อือฮึ
ยังไม่เต็มร้อยเนี่ยขาดไปช่วงนึงแต่ว่าคนทำได้ผม
ทลายใหญ่นะคะ
โอ้โหนู่นนู่นนู่นเอามาดูอ่ะ
ขาด ช่วงนี้ปกติเขาไม่ค่อยมีลูกกันนะฮะแต่เนี่ย
อือฮึต้องสองคนเลยนะ
ทลายเลยนะโอ้ทลาย
อุ้ยสองคน
ทำเองกับมือทุกปี
โอ้โหต้องสองคน
อุ้ยเสียว
อันนี้ทลายกี่กิโล
ต้องสองคน โอ้
ประมาณ คิดว่า
ไม่ได้แล้วเยอะ
ฮะ
ประมาณ
ประมาณ40 กิโลเนาะโอ้โห
โอ้ใช้ได้เลย
วันนี้ราคาเท่าไหร่คะปาล์ม
5 บาทเก้าหวะ
5 บาทวันนี้วันที่7 กุมภาพันธ์ 2563ปาล์มอยู่ที่ราคา5 บาท โอ้โหเนี่ยต้องสองคนเลยนะคะเนี่ย
โอ้
ทลายใหญ่มาก